สวัสดีค่ะ วันนี้มินก็ได้ดอกกระเจียวมานะคะ มินเอามาต้มค่ะ เพราะว่ากินสดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ากินสดมันจะขมหน่อยค่ะ มินก็เอามาต้ม เอามาต้มมันก็จะกินง่ายด้วยค่ะ เอามาต้มนะคะ ก็พอเดือดแล้วมินก็เอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะ แค่นี้ก็กินได้แล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เอายอดผักเชียงดาค่ะ มาต้มเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาน็อกน้ำเย็นเหมือนกันเลยค่ะ แค่นี้วันนี้ผักมีต้นหอมด้วยนะคะ มินลืมถ่ายไว้ค่ะ ต่อไปเราก็มาแกงไข่ไก่กันนะคะ มาแกงไข่ค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ มิน อันนี้มินใส่เยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราไข่มีหลายฟองอยู่นะคะ ก็พริกแกงก็ตามนี้เลยนะคะ ก็เอาพริกแกงไปผัดให้หอมก่อนเลยนะคะ ผัด เออ ไม่ต้องรีบใส่พวกปลากระป๋องอะไรนะคะ เราต้องผัดจนกว่าจะหอมค่ะ บางคนก็ปรุงไปเลยนะคะ ก็คือใส่ชูรสใส่น้ำปลาลงไปเลย แต่ว่ามิ้นใส่รอบนี้มิ้นใส่ปลากระป๋องไปก่อนนะคะ สองกระป๋อง ใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องค่ะ นี่ก็ประมาณนี้ แม่บ้านมิ้นบอกว่าคนพม่าส่วนใหญ่เขาไม่ได้ใส่ปลากระป๋องนะคะ แต่ว่ามิ้นทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมิ้นก็จะใส่ปลากระป๋องทุกครั้ง มิ้นใช้สองกระป๋องนะคะ รอบนี้ทุกครั้งที่มิ้นทำมิ้นจะใช้กระป๋องเดียวรอบนี้ อ่า มิ้นอยากให้น้ำมันเข้มข้นค่ะ มิ้นก็เลยใส่ไปสองกระป๋อง แล้วก็ อ่า ใส่ชูรสไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำปลาเหยาะลงไปนิดหน่อย เพราะว่าในพริกแกงเนี่ยเราใส่กะปิแล้วก็เกลืออยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าใส่เยอะเกินมันจะเค็มค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ น้ำอันนี้มันก็จะเข้มข้นไปหน่อยนะคะ เราก็ อ่า ค่อยเติมน้ำทีหลังนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำเอานะคะ ไม่ให้มันเข้มข้นเกินไป แบบนี้มันก็ข้นไปนะคะ อ่า แล้วก็เราก็ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำ แล้วก็ช่วงนี้เราก็ชิมรสชาติเลยว่าแบบรสชาติประมาณไหน ก็คือชิมรสชาติก่อนที่เราจะใส่ไข่นะคะ ถ้าพอดีแล้ว เราก็ค่อยใส่ไข่นะคะ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะข้นประมาณนี้นะคะ นี่พอเดือดแล้วมิ้นก็ใส่ไข่ไก่ค่ะ ไข่เนี่ยมิ้นใช้ได้ในการผ่านะคะ เพราะว่าถ้าใช้มีดผ่าเนี่ยไข่แดงมันจะหลุดออกจากกันนะคะ มิ้นว่าใช้ได้อะไม่หลุด ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คลุกเคล้ากันให้แบบว่าน้ำมันเข้าเนื้อเนื้อไข่ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ ต่อไปมิ้นก็จะใส่ผงมาซาลาของพม่านะคะ พอดีปกติมิ้นจะใส่ผงมาซาลาของอินเดีย แต่ว่าวันนี้ของมิ้นไม่มีนะคะ พอดีหมดซื้อไว้หมด มิ้นก็เลยใส่ผงมาซาลาของพม่าหอมเหมือนกัน คือเป็นกลิ่นเครื่องเทศหอมเหมือนกันเลยค่ะ หอมเหมือนกันแต่หอมคนละกลิ่นนะคะ อืม ก็ใส่ไปตอนใกล้จบ ตอนจบจะสุกแล้วอะค่ะ ก็คือใส่ตอนสุดท้ายเลยอะค่ะ ก็ประมาณนี้มันก็จะเข้มข้น เอาน้ำไปขยำข้าวกินคืออร่อยมาก ไม่ต้องมีน้ำพริกก็กินได้นะคะ เนี่ยคลุกข้าวกินได้เลย เพราะว่าพริกแกงมันเผ็ดอยู่แล้ว เอามาคลุกข้าวกิน โอ้โห อร่อยมาก ก็ประมาณนี้นะคะ ไปกินข้าวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับแกงไข่นะคะ วันนี้มีวิธีทำด้วยนะคะ แล้วก็มีดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียวนี่ อันนี้มิ้นเอามาให้ดูแบบสดนะคะ อันนี้แบบสดกินสดก็ได้นะ แต่มันจะขม อันนี้มิ้นเอาไปต้มค่ะ แล้วก็มี <coughs> หอมแดงค่ะ คือมิ้นที่มิ้นหายไปหลายวันคือมิ้นเป็นโควิดนะคะ แล้วก็ยังไม่หายนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่หาย ก็คือก่อนหน้านี้มิ้นกินอะไรแล้วมันไม่มีรสชาติอะไรเงี้ย มิ้นก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะคะ ตอนนี้คือเริ่มแบบอืมกินแล้วแบบว่าเริ่มมีรสชาติแล้วอะไรเงี้ย มิ้นก็แบบอุ๊ย มิ้นกลัวทุกคนลืม มิ้นก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะ <laughs> คือแบบคิดถึงผักกับน้ำพริกมากๆเลยค่ะ นี่ ข้าวสองทัพพีนะคะ แล้วก็มีซุปกระเจี๊ยบด้วย <laughs> วันนี้เสียงก็อาจจะแบบ เหมือนมีเสลดนะคะ เพราะว่ามิ้นยังไม่หายป่วยนะคะ ก็คือยังขึ้นสองขีดอยู่ เป็นมาหกวันแล้วค่ะ แกงไข่เนี่ยคือ อร่อยมาก เดี๋ยวมิ้นจะเอาน้ำพริกมาขยำก่อน อันนี้น้ำพริกปลาร้าพริกป่นนะคะ ใครอยากรู้วิธีก็อยู่ในคลิปอื่นเลยค่ะ มิ้นทำ มิ้นสอนไว้แบบ มิ้นไม่ใช่สอนดิ บอกวิธีไว้หลาย หลายคลิปเลย <coughs> แต่คลิปนี้ไม่ได้ทำนะคะ คิดถึง คิดถึงแบบทุกคนมาก แบบว่ามิ้นหายไปหลายวันนะ มิ้นกลัวทุกคนลืม <laughs> ต้องรีบมา เนี่ย แกงไข่เนี่ย เอาน้ำ แค่มีน้ำแกงของแกงไข่อะค่ะ มิ้นก็แบบกินข้าวได้แหละ นี่เลยค่ะ น่ากินไหมคะ <laughs> น่ากินเหมือนเดิมนะคะ อาหารก็เดิมๆ แต่ก็ มินช่วงนี้เป็นช่วงดอกกระเจียวใช่ไหมคะ มินก็หาดอกกระเจียวมานะคะ ฝากคนอื่นซื้อเพราะว่าต้องกักตัวอยู่บ้าน ไปไหนไม่ได้เลย อันดับแรกขอกินหัวหอมก่อน เพราะว่าจะได้แก้ แก้โควิด <laughs> อืม อืม อร่อย ต้องกินอะไรที่แบบรสชาติแรงๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าลิ้นมิ้นอะยังไม่ปกติเท่าไหร่ ลิ้นยังชาๆอยู่กินยาไปเยอะค่ะ กินฟ้าทะลายโจรเยอะมาก ดอกกระเจียว อืม มันตระกูลเดียวกับพวก อ่าข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เอาไปต้มแล้วอร่อย ไม่ขมเลยค่ะ แล้วก็มีผักเชียงดาด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นหอม กินอันนี้มีรสชาติที่สุดค่ะ เพราะว่ารสชาติมันแรง กลิ่นแรง รสแรงค่ะ ลองกินแบบสด ดอกกระเจียว อันนี้กินแบบสดนะคะ อืม ออกรสขมๆ มิ้นเป็นโควิดนะคะ มิ้นกินอาหารได้ปกติค่ะ แค่ไม่มีรสชาติเฉยๆค่ะ แต่กินอะไรได้ปกติเลย แล้วก็เจ็บคอวันที่มิ้นท์เป็นวันที่สิบสี่ใช่ไหมคะ มิ้นเจ็บคอวันที่สิบห้า สิบหกค่ะ แล้ววันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดมิ้นก็หายเจ็บคอ วันนี้วันที่สิบเก้าก็คือมิ้นคิดว่ามิ้นหายละ เพราะว่ามิ้นรักษามาแบบ เพราะว่าฟ้าทะลายโจรเขาให้กินแค่ เขาให้กินแค่ห้าวันใช่ไหมคะ มิ้นก็กินแค่นั้นแหละ ไม่หายก็มิ้นก็ไม่กินละ ก็คือ ก็กินแบบพวกมะนงมะนาวไปแทนค่ะ อืม แกงไข่อร่อยมาก ต้นหอม อืม เหนียว ผักเชียงดา ผักเชียงดาจะออกรสชาติขมๆนิดๆค่ะ ดอกกระเจียวแบบ แบบไม่ต้มอ่ะมันจะขม อารมณ์เหมือนกินดอกข่าค่ะ ซุปกระเจี๊ยบนี่ กิน กินกี่มื้อมินก็ไม่เคยเบื่อนะคะ จะกินแบบติดต่อกันหลายวันมินก็ไม่เบื่อ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคน มิ้นอยู่บ้านเฉยๆมิ้นยังติดโควิดได้ <laughs> ขนาดต้มแล้วนะยังมีความขมๆอยู่เลย ไข่ ถ้าเอาไปแกงแบบนี้มิ้นจะกินได้เยอะค่ะแต่ถ้าเอาไข่ต้มมานั่งกินอ่ะมิ้นกินได้ไม่เยอะ <laughs> มันรู้สึกแบบ กินถ้ากินกับข้าวนะมิ้นจะกินได้ไม่เยอะแต่ถ้าเกิดเอาไปแกงอ่ะกินได้เยอะค่ะ ถ้าไข่ไม่ได้ต้มอ่ะเออ ถ้าไข่เอาไปต้มเฉยๆอ่ะก็คือต้องกินเล่นกินกับข้าวไม่ได้ กินได้แหละแต่ว่ามันอิ่มง่ายไง มันจะทำให้เรากินข้าวได้ไม่เยอะ ดอกกระเจียวนี่ไม่ได้กินนานมากแล้วกินตั้งแต่เด็กแล้วอะตั้งแต่เด็กๆ ตอนเด็กๆกินบ่อย ขึ้นตามป่า ไม่พ้นหัวหอมหัวหอมอร่อยมากเลย กินอะไรไม่มีรสชาตินะกินหัวหอมเข้าไปนี่แบบ มีรสชาติเลยอะ อืม ยังมีคนถามมิ้นอยู่นะว่ามิ้นเป็นคนจังหวัดไหน สงสัยเห็นมิ้นกินมือเขาอาจจะคิดว่าแบบเป็นคนจังหวัดไหนอะไรเงี้ยมิ้นเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอสังขละบุรีนะคะ บ้านอยู่ติดชายแดนพม่าค่ะ เป็นคนไทยนะคะคนไทยเชื้อสายมอญพม่าค่ะมีเชื้อสายนะคะ เพราะว่าบางคนเข้ามาใหม่บางบางทีเขาก็ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าพูดพูดได้ไหม ถามว่าพูดมอญได้ไหมมิ้นพูดไม่ได้นะแต่แม่นะเป็นแม่เป็นคนมอญนะคะ ก็ พม่าก็พูดได้แบบว่าพูดได้ไม่หมดอะค่ะพูดได้นิดหน่อย พี่น้องมิ้นสามคนอะมีมิ้นคนเดียวที่พูดพม่าได้ค่ะ พูดได้แบบงูปลาปลานะไม่ใช่ว่าพูดได้แบบ เป็นวิชาการพูดไม่ได้เลย เพราะมิ้นพูดภาษาไทยกับพ่อกับแม่ค่ะ จะกินอะไรต่อเนี่ย มิ้นกินไปเนี่ยมิ้นเอ่อปากเนี่ยไม่ค่อยมีรสชาตินะคะแต่ก็อร่อยเพราะว่ามิ้นไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าวเช้า อืม กินไข่อีกครึ่งใบแล้วกัน <laughs> มิ้นเป็นคนที่ไม่ชอบกินไข่แดงเลยนะแต่ก็กินได้แหละแต่ว่าไม่ชอบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบกินไข่ขาว หมดเกลี้ยงเหลือไข่แดง ไข่แดงนี่สู้ไม่ไหวจริงๆลูกกระเจี๊ยบมิ้นชอบต้มแบบว่า ต้มให้มันละลายแบบเปื่อยเลยค่ะ ไม่ชอบกินแบบกรุบๆนะคะชอบกินแบบ ไม่ต้องเคี้ยวเยอะค่ะ นี่มิ้นยังมีอาการปวดหัวอยู่นะ <laughs> ถ่ายคลิปไปก็ปวดหัวไป แต่ก็อร่อย โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ มินก็ขอขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิปของมินนะคะ มินกลัวทุกคนลืมมินก็เลยไม่ได้แล้วต้องรีบทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ฝากคนอื่นเขาซื้อผักมาอะไรเงี้ย แล้วก็ อ่า ก็ได้ผักเท่านี้แหละ มินก็มาทำคลิปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ